สวัสดีครับ ผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับอำเภอทุ่งยางแดง กองร้อยทหารพราน 4402 กรมทหารพรานที่ 44 และองค์การบริหารส่วนตำบลตะโละแม่นา ทำพิธีมอบบ้านแก่นายแวยิลยัส กาซอ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ทำให้บ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง ทั้งนี้ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อประดิษฐานไว้ในบ้าน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ มอบถุงยังชีพ น้ำดื่ม และที่นอน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ณ บ้านเลขที่ 33/9 หมู่ที่ 1 ตำบลตะโละแม่นา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ